การเกิดการแก่การเจ็บการตายของคนเราเนี่ยแท้จริงน่ะเป็นสถานที่ไม่เที่ยงมันจะต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เกิดมาก็เป็นเด็ก จากเด็กก็มาเป็นคนโต จะเห็นว่ามันแก่ลงไปทุกวันทุกวันเอาแก่แล้วยังไม่พอยังต้องเจ็บป่วยด้วยโรคภัยเบียดเบียนอยู่เสมออย่างฟันเนี่ยพอถึงเวลามันก็ผุก็กร่อนก็โยกเจ็บปวดทรมาน ล้มหมอนนอนเสื่อทำอะไรไม่ได้ก็ยังเจ็บตรงนั้นขัดตรงนี้สิ่งเหล่านี้ล่ะที่เรียกว่าเวทนาก็ท่านจัดว่าเป็นทุกข์ เป็นทุกข์แล้วเกิดตายขึ้นมาอีกสังขารร่างกายมันก็เน่าเปื่อยเหม็นเขาเอาไปเผาเป็นขี้เถ้าที่สุดก็ไม่เหลืออะไร ที่เรายึดถือว่ามันสวยมันงามเป็นของเราอ้าวไปไหนหมดแล้วมันไม่มีตัวตนเหลืออีกเลยเหลือแต่ขี้เถ้ากองเดียว เมื่อความจริงเป็นอย่างนี้เราก็ควรพิจารณาให้เห็นความจริงว่าเรากำลังหลงรักหลงชังหลงโลภหลงโกรธหลงในสิ่งที่ไม่มีแล้วเราจะยอมไม่ถูกหลอกอยู่อย่างนี้เหรอมันหลอกเรามาเรื่อยๆ ตั้งแต่จำความได้จนถึงขณะนี้ว่ารูปของเรานั่นของเรานี่ของเรา แต่ที่สุดแล้วกลับไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย